แจ้งเตือนแล้วพี่
มาทุกคนครับ กลับมารอบที่ 3,000 นะครับผมทุกคน โอเคมา test test โอเคนี่ทุกคนผมขยับจอแล้วนะนี่สวัสดี7คนนะครับผม How to เล่นมาเล่น เอาใหม่ How to ทำให้ไลฟ์หายกระตุกเอ้ยหายแล้ว ทุกคนหายแล้ว โอเคครับผมหายแล้ว มาแล้วค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีรอบที่2นะผมเมื่อกี้ไลฟ์ไปแล้วมันกระตุกนะครับ เกิดอะไรขึ้นวะแฮปเพน ตอนนี้แก้แล้วครับผมมา สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดี8คนหนุ่มขอบคุณ4ไลค์นะครับผมใครกดไลค์ก็หน้าตาดีทุกคน แล้วก็จะมีแฟนเร็วขึ้นนะผมแต่ผมไม่ได้บอกว่าจะมีแฟนนะแค่บอกว่ามีแฟนเร็วขึ้น นั่นนี่ชอบใหญ่ชอบใหญ่
ไม่ได้ใส่เอา
ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีคลิปอัดนะครับผมทุกคนแต่เดี๋ยวก็มีแล้วได้พรุ่งนี้ก็ได้ผมเดี๋ยวไม่ก็อาจเดี๋ยวอัดวันนี้ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ stream ที่ทุกคนดูอยู่เนี่ย stream ที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยเอามาอัดเป็นย้อนหลังนะครับผมทุกคน
ยุงกัด
แล้วผมคิดอีกอย่างหนึ่งว่า เวลาใครคอมเมนต์มาใช่ไหมแบบทุกๆคลิปหนึ่งอ่ะใครคอมเมนต์มาใช่ไหมผมจะแปะไว้ใต้คลิปหลังคลิปเลยแล้วก็ตอบหลังคลิปแบบนี้ มันจะได้แบบขึ้นจอ ใช่ไหมล่ะ ใช่ การบ้านไม่มีสบายดี ชีวิตนั่งดูไลฟ์พี่ชิวๆขอบคุณครับผม การบ้านเอ้ย เดี๋ยวผมมีการบ้านป่าวะ
<laughs>
มันจะมีงานหนึ่งเขาให้ทำเป็นเดือนไง แต่คือเราทำ2วันสุดท้าย คือเขาให้เราทำการบ้าน30วันครับผมแต่ผมทำ2วันสุดท้าย ผลสรุปก็คือส่งทันนะผมก็ได้คะแนนเต็มนะครับผมทุกคน เราควรจะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะครับผมใน1เดือน เราควรเอาเวลา1เดือนนั้นให้มีความสุขและลำบากทีหลังนะครับ
ตานเลย
เอ้ย what the
อะไร
ทุกคนครับเห็นอะไรไหมครับผมนี่ขุดเย่1 เมตร2เมตร
เฮ้ย
นี่เรามาเจอแบบบังเอิญ
ทำเลย
ขอบคุณ9ไลค์นะครับผม ใครไลค์มาผมจะขอบคุณทุกคน แต่ผมถึงผม
แล้วพี่เอาทองไปใส่ในเตาเผา
จะไม่รู้เลยว่าใครกดไลค์แต่ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ครับ โอ้โห โอ้โห พี่
<laughs>
skeleton ชุดทอง creeper 2ตัว ซอมบี้อีกหนึ่ง โลโลโล เฮ้ย
โอ้
เออ นี่มัน hardcore แล้วเว้ย
โห
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
creeper หนึ่ง creeper หนึ่งครับผม โอ้
อะไร
เกือบเสียชีวรนะครับ
พี่
A few moments later.
ทุกคนครับ แต่ตอนนี้ผมอยากได้ทุนคืนครับผมทุกคน คือประมาณชั่วโมงที่แล้วผมซื้อไมค์ใหม่ไปไง 1,500 1,150ทุกคน เสียงผมมันจะดีขึ้นมากๆเลยนะ ไม่เกิน 2-3 วันผมได้ไมค์มาใหม่แน่ มาครับ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย จะตายพี่ช่วยหน่อย
พี่อยู่ไหน
พี่ จะตาย จะตาย
พี่
พี่อยู่นี่ อยู่นี่ ไอ้ตาย ตายเหลือสามหัวใจ พี่
อยู่ไหน อยู่เห็นแล้วเห็นแล้วไปอยู่ไปอยู่
เร็ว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  เร็วเร็วสามหัวใจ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  ตาย ตาย ตีเชโลแตก ฆ่ามัน มันเล็งอยู่ มันเล็งอยู่ ตีมันเลย โอ้โห
ผมกลัวตีไปโดนพี่อะ
จัดการแถวนี้มาก่อน
พี่ดีผมเกือบตก
เฮ้ยจะตายจะตายโอ้นรกไม่ปลอดภัยกลับบ้าน อะไรวะ ตอนนี้รู้สึกเหงามากเลยพี่
อืมเหมือนกัน
คือผมเหงามากเลยครับทุกคนปกติผมจะมีคนคุยด้วยนะครับทุกคน
เหงาจะต้องมาไลฟ์
แต่ตอนนี้คือ
ไม่มีคนคุย
เงียบครับผมตอนนี้ไม่มีคนคุยด้วยนะครับผม แบบคุยหวานๆอ่ะ คือตอนนี้ผมไม่มีแล้วไง <laughs> มันบาปไปแล้วครับทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้ที่ผมเล่าไปไลฟ์ครั้งก่อน ใช่ครับผมตอนนั้นเราคุยกันดีนะครับทุกคน
ใช่เหรอตอนนั้นพี่ยังคุยกับเขาอยู่เหรอ
โอ้โห คุยกันทุกวันเลย
ใช่
วันละ 2-3 ชั่วโมงไปโทษ
<laughs>
แล้วตอนเนี้ย ไม่ได้คุยมา2 อาทิตย์
บอเรตไง ไลฟ์ระบายความในใจอ่ะ
เออเปลี่ยนชื่อไลฟ์ระบายความใจคือแบบ ไอ้ ตอนนั้นมันอยู่ช่วงประมาณโซแซสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมทุกคน ไลฟ์ระบายความในใจทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปครับทุกคนหลังจากนั้นผมจะไม่มีคนคุยด้วยเลยนะครับโอ้ยพี่อยากกลับไปคุยอ่ะ
<laughs> พี่ก็บอกเขาดิพี่ก็ลองบอกเขาดู
เขาไม่คุยแล้ว เขาเบื่อ
พี่รู้ได้ไง เขาอาจจะไม่เบื่อ
กูไงโอ้โห ใช่ไงก็เราไม่ดีไงอะไรวะเนี่ยระบายลม ระบายลมก็เราไม่ดียังไง เออ ก็แค่ผู้หญิงคนนึงอ่ะยังดูแลไม่ได้อ่ะเออ ไม่ใช่ดูแลเขาเบื่อ
A few moments later.
ชีพหายมาคนเดียว โอ้ย เฮ้ยอันนี้ไฟฉายอะไรอ่ะ อ๋อนี่มัน glow stick อย่าไปยอมกับผี อ้าวประตูล็อกอ่ะ เดี๋ยว คือมาล่าท้าผีแต่มีกุญแจบ้านคืออะไรครับ ว้าว ทุกคนครับเต็มจอนะครับผมทุกคนดูเต็มจอนะ ว้าว สุดยอด ทุกคนครับเต็มจอนะเต็มจอนะดูแบบชัดด้วยนะต้องดูแบบชัดๆนะ เฮ้ยเสียงอะไรเดิน เฮ้ย อุ้ยคอมแรงเนี่ย มีไฟเปิดอยู่ด้วย โอ้นี่ไปแอบผี พี่กลัวว่ะ
ผมก็กลัวเหมือนกัน
อันนี้มันเล่นคนเดียวนะเว้ย มันไม่มีใครมาหลอกมาเล่นเกมผีคนเดียวเฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ออกมาแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ โอ้ เดี๋ยวหาอ๋อ ทางเข้าอยู่นี่เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงไปโอเค แม่งเอ้ยทุกคน เต็มจอนะต้องเต็มจอนะอยู่หน้าบ้านเนี่ยอะ สตีเวนมูเล่ เฮ้ยแม่งตอบกูด้วย เฮ้ย สตีเวนมูเล่ สตีเวนมูเล่
ซื้อเลย
นี่ก่อน พี่สตีเวนมูเล่ครับ
ไม่เสีย
พี่ สตีเวน เฮ้ยมันตอบจริงเนี่ย สตีเวน สตีเวนมูเล่เซเว่นอีเลฟเว่น มึงมา มึงมา คือตอนนี้ต้องการที่เปิดไฟ เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห มึงมากูมีไฟแล้วมากูมีไฟแล้วกูมีไฟแล้วมึงมา มีไฟเมื่อไหร่เท่ากับห้าวทันที คุณผีที่สุดน่ารักครับผมคุณอยู่ไหนครับผม คือผมจะไปหาคุณครับ อ้าว กูกลับดิ โอ้โหขึ้นชั้นบนปุ๊บปิดไฟไอ้นี่ มึงกวนตีนกูแล้ว ถ้าคุณไม่มีอะไรผมขอตัวลาเข้านี้ขอบคุณครับ กลับแล้วครับเจอกันปิด กลับ เจด้าไม่เสียของมาพร้อมคนอื่นดีกว่า
A few moments later.
ไม่ได้เป็น เขียวเทาน้ำตาลอยู่ด้วยกันนะครับ เขียวส้มน้ำตาลอยู่ด้วยกันเอ้ยเขียวส้มน้ำตาลเขียวส้มดำดี เขียวส้มดำอยู่ด้วยกันนะครับ รูดการ์ดแบบครั้งเดียวผ่านเอาไม่ได้อีก ตามคนเลยด้วยอ้าวเฮ้ย สีขาวมันอยู่กับสีขาวอยู่เมื่อกี้เลย
เขียวแก่มีอะไรแก้ตัวเขียวแก่มีอะไรแก้ตัวไหมครับ ต่อหน้าเลยค่าสีขาว
อ้าว
ยังไง
ผมโหวตตาม
สี
อย่าให้สีขาวกลายเป็นศพไร้ญาติ
สีเขียวแก่
สีขาวกลายเป็นน่องไก่
บอกแล้วว่าสีแดงเป็น
ไม่เป็นนี่ฮาเลยนะ
เห็นไหม
ผมทำแกล้งทำภารกิจตรงนี้ก่อน ปิดห้อง แล้วก็จับขัง รวดเร็ว อ้าว
แฮม
เฮ้ย
เมื่อกี้ยืนยันคนนะว่าอยู่ด้วยกันคือ ขาว
แดงด้วย
แดงแล้วก็เขียว ขาวแดงเขียวยืนอยู่ด้วยกันแล้วก็เดินมาเจอศพพร้อมกัน
แล้วคนที่เหลือไม่คนที่เหลือที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะ ยังไง
สีส้มกับม่วง
เป็นห้องได้
ตายซะฆาตกร
บาย
เรียบร้อยครับพี่ชาย
เย่พวกเราชนะแล้ว
ชนะ
เย่
สวย
เย่ พวกมันน้อยอะ
สวยงาม
เปลี่ยนห้องได้ปะ
ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ได้มากี่ชั่วโมงเนี่ย2 ชั่วโมงเลยเหรอโอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับผมโอเค บ๊ายบายนะครับเจอกันไลฟ์หน้านะจ๊ะโอ้โห ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับบ๊ายบาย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 